สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการ เอส พียู
SPU Live
Live ไม่ธรรมดานะคะข้างๆพี่ข้างๆพี่พิธีกรรับเชิญ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กล้วย
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อขนมค่ะวันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรร่วมกับพี่กล้วยด้วยนะคะวันนี้
แน่นอนพี่ตื่นเต้นนี่มือเย็นไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> อย่าจับมือพี่อย่าจับมือพี่
ไหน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 อุ้ยเย็นจริงค่ะเย็นจริง
ขนมคะ
ค่ะพี่กล้วย
วันนี้ไม่ธรรมดา
ค่ะ
เราไม่ได้อยู่ indoor ใน SPU
เราออกมาข้างนอกค่ะ
แน่นอนข้างนอกที่แบบไกลไกลและไกลมาก
ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี่คือหรูมากนะคะพี่กล้วย
ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่คือโรงหนัง เอส เอฟ World Cinema ที่ Central World ค่ะ
ว้าว เรามาทำอะไรกันคะเนี่ย
นั่นสิคะพี่กล้วยเรามาทำอะไรกันคะ
ขนมไม่รู้แต่พี่กล้วยรู้
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะเรามาชมผลงานของนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิตอลนะคะ
โอ้โห
เขาเรียกว่ากิจกรรมฉายหนังครั้งที่สามต้องบอกเลยนะคะว่าฉายหนังกันมาเนี่ยสามปีซ้อนและติดต่อกันเลย
ปีนี้เป็นปีที่สามโอ้โห
ถูกต้อง ต้องบอกว่าเป็นผลงานของรุ่นพี่นักศึกษาที่กำลังจะจบ เขาเรียกเอ่อ
ค่ะ
thesis อะ
อ๋อ thesis ค่ะเป็น
อ่าฮะอ่าฮะ
thesis จบ
นู่นเลยขนม
นี่ใช่ไหมคะ
นี่เลยนี่เลย
อันนี้คือจะเป็นโปสเตอร์หนังที่เอามาโชว์ตรงนี้
อย่า อย่า
โอ้โห
ใช่
อลังการมากค่ะทุกคน
ไม่ธรรมดานะคะสิบเรื่องสิบเรื่อง
มีทั้งหมดสิบ เรื่องด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูหนังข้างในนะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนได้ข่าวว่าเขาจัดกันแบบอลังการมาก
อยากเห็น
ปังมากเลยค่ะพี่กล้วย
ปังขนาดนั้นเลยเหรอคะ
หรูหราหมาเห่าด้วยดูสถานที่สิคะ
มา
เราต้องไปดูก่อนนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูก่อนดีกว่า
อ่ะนั่นไปกันเลยค่ะไป่า
ไปกันเลยค่ะ
ขนม
เป็นยังไงคะพี่กล้วยหนมบอกพี่กล้วยแล้วเห็นไหม
มันดีมากๆเออมันดี
ดีไหมคะ ดีไหมคะ
มันดีโอ้โห
โอ้โห
แบ็คกง background
ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากค่ะทุกคน บอกแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวัง คือตอนแรกพี่ก็คิดว่าเออธรรมดาแหละอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีคำว่าธรรมดาค่ะ มาถึงขนาดนี้แล้ว
เออ
เราไม่ธรรมดาแล้วค่ะทุกคน
นี่นี่ขอบอกนะ นี่นี่คือจุดศูนย์กลางนะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหมันคือ
ค่ะ ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางเป็น backdrop ที่เอาไว้ให้แบบถ่ายรูปเพิ่มความอลังการกันขึ้นไปอีก
อย่า เนี่ยอยากให้น้องๆอ่ะมาชมมาดูพวกเราอ่ะ
ใช่ค่ะคือคุ้มค่าในการมาครั้งนี้มากเลยค่ะทุกคน
อ๋อฮะ ใช่ มันดี มันดี
ดีจริงค่ะ ขอถามพี่กล้วยก่อนค่ะว่าอันนี้คืออะไรคะ
ง่ายๆเลยเป็นโปสเตอร์เหมือนที่หนูบอกเลยหรือเป็น backdrop ที่จะบอกเกี่ยวกับคอนเซปต์ของหนังแต่ละเรื่องคือเขามีบอกหมดเลยทำดีมากๆแบบ
ใช่ค่ะ โอ้โห มีแบบเรื่องย่อ มีแบบชื่อคนทำด้วย
ใช่ ใช่แล้วนี่ชอบชอบอะไร
โอ้โห
ชอบความมีเสื้อผ้ามาโชว์ด้วย
เป็น costume ในหนังของจริง
ของจริง
โอ้โห ปังมากค่ะทุกคน
<laughs> ชอบชอบชอบนะคะ
ค่ะ นี่พี่กล้วย
นี่
เห็นไหม
ขนม โอ้โห
เขาฉายแบบ
มันดี
teaser หนังให้ดูกันตรงนี้เลย
นี่ต้องเบอร์นี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก น่าสนใจมากจริงๆค่ะทุกคน
บอกเลยเบอร์ใหญ่มาก
นี่แค่ดู teaser นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือหนังที่เด็กทำนะคะ เป็นเด็กที่กำลังจะเรียนจบทำไม่ใช่หนังที่แบบผู้ใหญ่ทำใช่ไหมคะพี่กล้วย
ไม่ใช่เด็กปีสี่เด็กปีสี่นะคะ
ดีมาก
ต้องบอกว่าของเขาดีจริงๆ
เอาเลยค่ะพี่กล้วยพี่กล้วยจะพาหนมไปที่ไหนนะคะเมื่อกี้
ยังไงคะ โซนของกินเลยจ้ะน้องขนม
โซนของกินค่ะทุกคน
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์หลักนะคะ
เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของเรานะคะทุกคน
ถูกต้องซึ่งดีมากไวตามิลเราดื่มทุกวันมันจะดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะ
ดูท่าทางว่าพี่กล้วยน่าจะชอบไวตามิลเป็นพิเศษนะคะ
โปรตีนสูงด้วยนะคะ นี่คือไวตามิลกินได้ดื่มดีนะคะ ฟรีมากินได้เลย ต่อไปค่ะขนมต่อไป
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
พี เอฟ พี ค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบว่าพวกลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลาอะไรแบบนี้ค่ะ ปูอาดอะไรอย่างเงี้ยพี่กล้วย
กินแล้วอ้วนไหมอ่ะ
ไม่อ้วน
จริงอ่ะ
ถ้าใจเราไม่อ้วน มันก็ไม่อ้วนค่ะมันไม่อ้วนค่ะ
ก็ไม่อ้วนใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร มันมีชีสนะ
อันนี้มันเป็นเออลูกแบบปลาไส้กรอกปลาแต่ว่ามีชีสข้างในด้วยเออปังไหมล่ะพี่กล้วยผู้สนับสนุนเรา
ลูกเนี่ย ไส้กรอกปลา มีชีสข้างในด้วยนะอ่าฮะ ฟรีฟรีต่อไปนี่คืออะไรคะเนี่ยโซนน้ำดื่ม
เมื่อกี้ กินนมแล้ว กินอาหารแล้วก็ต้องแบบติดคอติดคอใช่ไหมคะทุกคน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นน้ำดื่มค่ะจากทางช้างนะคะโอ้โห
ใช่ ถูกต้องค่ะ หรือจะเป็นโออิชิ
ไม่แค่นั้นไม่แค่นั้นเรามี
หรือจะเป็น
เอส
ฟรี
คอแห้งไงแบบดูหนังกินป๊อปคอร์นคอแห้งมาหยิบได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ
คอแห้งคอแห้ง ได้เลยนะคะหรือโอ้โหขนมยังไม่หมดยังไม่หมดนี่คืออะไรคะเนี่ย
ใส่ healthy ค่ะพี่กล้วยสำหรับสาย healthy ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวค่ะน้ำมะพร้าว
นี่คืออะไรคะ กินแล้วมันดีใช่ไหม
ดีค่ะน้ำมะพร้าวดีค่ะพี่กล้วย
โอ้โหนี่เป็นอันนี้เป็นทีมงานคุณคุณนะคะเนี่ย เป็นเด็กของเราเองหรือเปล่าคะเนี่ยแล้วอันนี้คะคืออะไรนี่คืออะไร
<laughs> ค่ะ
ขนมโอ้ยนี่มันเหมือนแบบถุงอะไรนะถุงเขาเรียกว่า
อุ๊ย ถุงยังชีพ <laughs> ขนมขออนุญาตเอาขนมกลับบ้านกันนะคะ
ยังชีพเออ
เพราะว่าในนี้มีขนมเยอะมากค่ะพี่กล้วย
ใช่ค่ะ
เปิดออกมาค่ะ
โอ้โห นี่คืออะไรอ่ะ
คาวบี้ค่ะทุกคนมีถ้าใครมีบัตรที่นั่งก็เอามาแลกฟรีขนมในถุงยางชีพนี้ได้เลย
คือ ดีมากๆหนังก็ดีงานก็ดีของแจกก็ดี
ดีไหมคะ สปอนเซอร์ก็ดี
สุดๆไปเลยอ่ะขนม
ดีไปหมดเลยค่ะทุกคน
เราน่าจะทำเนียนๆกันนะเนาะ ไปกันเถอะ
เออไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> อุ้ยหัวหัวเราะดังไม่ได้ไม่ได้อะฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีบัตรนะคะ แล้วก็มาแลกแล้วต้องไปก่อนแล้ว
อะไรนะ ถึงเวลาแล้วเหรอ
พี่กล้วยต้องไปจริงๆแล้วตอนนี้อย่ามัวแต่พูดอยู่ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
อ้าว ขนมมามาไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ค่ะพี่กล้วยว่าไงคะ
ขนม โอ้โหนี่นี่คืออะไรนะโรงภาพยนตร์
โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema ค่ะ ดูความยิ่งใหญ่อลังการของเขาสิคะ
ใช่ค่ะขนมข้างหลังกำลังพิธีเปิดเลย
ใช่ไหมคะ โอ้ ทุกคนคะหนูจะบอกว่าที่นั่งในโรงนี้เยอะมาก
ต้องบอกนะว่านี่คือเต็มเต็มทุกเก้าอี้นะ
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกเลยนะ ที่นั่งก็เต็มงานงานก็ดี
นั่น
ผลงานเด็กเนี่ย สุด
เด็ดกว่า รอดูต้องรอดูนะคะ
ๆใช่ใช่ใช่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้เขาเปิดพิธีกัน ส่วนเราสองคนจะไปรอชม โอเคไหม
ใช่ค่ะตอนนี้เราไปหาที่นั่งของเราดีกว่า
เรามีที่นั่งแล้วใช่ไหม
มีที่นั่งแล้วค่ะมีที่นั่งแล้ว
ไปไปไป ไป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 
พวกผมพร้อมแล้ว แล้วพวกคุณน่ะ พร้อมหรือยัง
ท่านมีความรู้สึกยังไงกับผลงานของนักศึกษาของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกเอ่อชื่นชมนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะที่เราได้เห็นนักศึกษาพัฒนาเอ่อฝีมือทุกๆปีนะคะเอ่อปีนี้เป็นปีที่เอ่อเทศกาลหนังฉายหนังปีที่สามนะคะ ก็เห็นการเติบโตทั้งการจัดงานที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เอ่อหนังที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ ทั้ง สิบ เรื่องจากเอ่อปีแรกจนกระทั่งปีที่สอง ปีที่สาม ก็ขอขอบคุณคณาจารย์ในสาขาวิชานี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ได้ดูแลแล้วก็เอ่อพัฒนาศักยภาพนักศึกษา ตลอดจนก็ขอชื่นชมนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่ได้แสดงผลงานความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การถ่ายทำที่ดีๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนไปเข้าคำถามเราให้อาจารย์แนะนำตัวเองก่อนดีกว่า
ฮะ โอเคค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธีรพันธ์ชนาพันธ์ครับ เป็นหัวหน้าสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิตอลคณะนิเทศศาสตร์ครับ
ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่า
ค่ะพี่กล้วย
อาจารย์ธีรพันธ์ไม่ธรรมดา เป็นหัวเรือใหญ่ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
ค่ะ
พี่มาดูตั้งแต่หนึ่ง
ค่ะ
สองแล้วนี่สามแล้ว ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะขนม
จริง ขนาดหนูมาครั้งนี้ครั้งที่สามเป็นครั้งแรกยังรู้สึกเลยว่ายิ่งใหญ่ขนาดนี้ ถามอาจารย์เลยดีกว่าค่ะ วัตถุประสงค์ของอาจารย์ที่จัดงานนี้ขึ้นมาคืออะไรคะ
ครับในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับสำหรับการจัดโครงการฉายหนังก็เป็นในส่วนของการพัฒนานักศึกษาให้เด็กเนี่ยได้เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริง โดยที่เราเชิญวิทยากรคณะกรรมการจากวิชาชีพเป็นผู้กำกับนะครับมือทองทั้งสองท่านก็คือคุณปรัชญาปิ่นแก้ว และก็คุณบัณฑิตทองดี รวมถึงในส่วนของบริษัทสามมงคลฟิล์มก็คือคุณอัครพลมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนานักศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับการแนะนำตั้งแต่วิธีคิดการวางแผน ช่วยแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับการออกกองจนถึงในส่วนของการนำเสนอผลงานนะครับ อันนี้คือในส่วนของการเรียนกับตัวจริง ในส่วนของประสบการณ์จริง คือการที่นักศึกษาได้ออกกองจริง ได้ทำงาน และเราเชื่อมั่นว่าสาขาเราต้องการให้เด็กที่เรียนภาพยนตร์ไปฉายหนังในโรงภาพยนตร์ อันนี้คือสิ่งที่เราวางเป้าหมายเพื่อจะพัฒนาให้เด็กโดยในทุกๆ ปีเราก็จะเอาผลงานของนักศึกษานำมาเผยแพร่ในโรงภาพยนตร์นะครับในทุกๆปีเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่รักในเรื่องเกี่ยวกับการทำหนังครับ
ขนมต้องบอกเลยว่าอาจารย์พันธ์พูดได้ดีมากๆนะคะ และนี่คือครั้งที่สามต้องบอกว่าสามปีซ้อนแล้วนะคะ และครั้งที่สี่ปีหน้านะคะ ก็ช่วงเวลานี้นี่แหละค่ะ แต่ว่าวันเวลายังไม่แจ้ง เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีนึง ซึ่งพวกเราทั้งสองคนรอดูครั้งที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยัน สามสิบ เลยค่ะอาจารย์ ฉะนั้นรอลุ้นของอาจารย์ทุกๆปีนะคะ ว่าผลงานจะรังสรรค์ออกมาแบบวิจิตรศิลป์ขนาดไหนนะคะ แน่นอนพวกเรามีความภูมิใจในตัวอาจารย์มากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ในส่วนของ การลำดับเรื่องหรือว่าในส่วนของการแสดงก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ
รู้สึกว่าเด็กสมัยนี้มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นใช่ค่ะ แล้วเขาเอาจริงเอาจังกับกับสิ่งที่เขาชอบอือหือ
ก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันค่ะแล้วก็รู้สึกแบบว่าเหมือนเป็นกำลังใจให้เราด้วยอ่ะแล้วเราก็จะเข้าที่นี่เหมือนกันเราก็รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจในการที่จะเข้าไปทำหนังแบบนี้ดีๆออกมาให้คนอื่นได้ดูเหมือนกัน
รู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นกับหนังแต่ละเรื่องมากเลยครับ หนังแต่ละเรื่องมี แนวของมันแล้วก็ในแต่ละเรื่องก็มีเอกลักษณ์ของมันสนุกมากๆเลยครับ
ภาพสวยดีค่ะ แล้วแบบว่าภาพ compose สื่อความหมายแล้วก็ดูน่าตื่นเต้นค่ะ มุ่งมั่นเห็นความพยายามของเพื่อนแบบเออที่จะสร้างหนังให้ให้พวกเราเข้ามาดูเราก็เลยแบบอยากมาอยากมาชมแล้วก็อยากมายินดีกับเพื่อนด้วยค่ะ
มอของเราเนี่ยค่ะแล้วก็สาขาของเรารุ่นพี่ของเรานะคะทำภาพยนตร์ออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะที่แบบยังไม่ทันได้จบออกไปก็ทำภาพยนตร์ออกมาได้เหมือนเป็นแบบมืออาชีพมากๆเลยค่ะ
รู้สึกสนุกครับได้เห็นหนังรุ่นพี่ที่เขาทำบ้างรู้สึกว่าอยากทำอย่างนั้นบ้างตอนเราปีสี่ครับผมเป็นแรงบันดาลใจได้เยอะครับผม
เราก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเราก็รอคอยฉายหนังมานานเหมือนกันแล้วก็ มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้เหมือนกัน
เยี่ยมจริงๆ
โคตรสุดปัง
น่าดูมาก
มันเยี่ยมมากค่ะ
แม่งโคตรดี
ครับผมแนวคิดนะครับก็คือความรักในสมัยก่อนกับสมัยนี้ครับมันจะแตกต่างกันก็คือสมัยก่อนเนี่ยจะมีความรักที่ยืนยาวมากกว่าส่วนสมัยนี้จะมีความรักที่รวดเร็วและเฉียบพลันนะครับผมเลยเล็งเห็นว่าประเด็นนี้มันน่าเล่นดีนำมาใช้ในหนังเรื่องนี้ครับผม
แนวคิดนะครับก็คือจะ อยากจะเล่าถึงมุมมองที่การยึดติดจนมากเกินไปแล้วมันส่งผลดีกับหรือว่าไม่ดีต่อตัวเองกับต่อต่อคนรอบข้างยังไงบ้างครับก็ประมาณนี้ครับแล้วยึดติดอย่าให้ยึดติดแบบเป็นพอประมาณพอ
ครับก็คือง่ายๆเลยว่าเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องของความดราม่าล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
แต่จะมีกลิ่นอายของความโรแมนติกนิดนึง
ตอนแรกเราคิดกันว่าเราจะทำยังไงดีให้เราออกจากกรอบหนังสั้นของนักศึกษาได้แต่ทีนี้ผมได้คำตอบว่าเราต้องออกจากกรอบหนังสั้นเอ้ยเราต้องออกจากกรอบของหนังไทยไปเลยผมเลยเลือกที่จะทำหนังคาวบอยครับ
โอ้ดีตอบสั้นๆแต่ดี
งั้นหนุ่มขอถามต่อเลยดีกว่าค่ะทำไมจะต้องเป็นคาวบอยแล้วทำไมนักแสดงในเรื่องจะต้องเป็นฝรั่งทั้งหมดเลยคะเป็นชาวต่างชาติอย่างเงี้ย
คือถ้ามันเป็นคนไทยมาเล่นเป็นคาวบอยมันก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยคือใช่ไหมฮะด้วยความที่มันเออเราก็อยากทำให้มันเป็น real western ให้มากที่สุด ก็เลยต้องเลือกนักแสดงฝรั่งมาครับผม
ค่ะพี่กล้วย
คือต้องบอกว่าเป็นหนังที่แตกต่างมากๆเลยนะในหนังสิบเรื่องอะเรื่องนี้คือแบบฝรั่งพูดภาษาอังกฤษผู้กำกับบอกว่าผมก็ภาษาอังกฤษกับเขาเหมือนกันครับอะไรเนี่ย
ได้ฝึกภาษาไปด้วยไง
ฝึกภาษาไปด้วยดีมากๆนะครับ
เราอ่ะจะจบแล้วเราเลยอยากทำหนังที่มันแบบมันกับตัวเอง แล้วแบบว่าเราได้แบบสนุกกับมันแบบว่าเลอะทุกอย่างอะไรกับมันอะไรเงี้ยเราเลยแบบว่า ตัดสินใจที่จะเลือก location ก่อนที่จะเป็นบทภาพยนตร์ ใช่เราเลยเลือกอ่ะเรามีพื้นที่ที่หนึ่งเราเลยเลือกที่นี่แล้วเราก็แบบปั้นบทมาพร้อมกับ location ตามตามเรามองตาม location แล้วค่อยบทตามไปด้วยอะไรเงี้ยใช่
real สดๆนานป่ะนานป่ะ
นานครับพอพอใช้เวลาปลูกข้าวโพดจริงก็ปลูกข้าวโพดรอเลยแล้วก็ ปลูกข้าวโพดรอเลยแล้วก็เขียนบทตามไปด้วยข้าวโพดตรงนั้นมันขึ้นนะแปลว่า เราต้องไปถ่ายตรงนู้นที่มันเป็นเนินหญ้าเป็นเนินเขาปลูกบ้านสร้างบ้านตรงนู้น ก็ในหนังก็มีสร้างกระท่อมแล้วก็เผาด้วยเผาจริง
เผาด้วย
เผากระท่อมจริงจังเผากระท่อมจริงจัง
ทุกอย่างคือ real คือความจริง
โอเค
โปรยเมล็ดข้าวโพด รอ
รอโต
รอโตไม่ต้องรดน้ำเดี๋ยวฝนฝนตกลงมาโอ้โหเป็นเป็นการคำนวณแบบ
คำนวณเยอะ
เสี่ยงไหมเสี่ยงไหมเอาจริง
เสี่ยงเสี่ยงมากก็มีแผนสำรองอยู่ว่าถ้ามันไม่โตอ่ะ ถึงว่ามันโตอ่ะแต่ถ้ามันโตไม่ได้ระดับมันก็ถ่ายไม่ได้แต่เราโชคช่วยสามเดือนมันโตสูงเท่าคนแล้วแบบได้ถ่ายจริงได้ใช้จริงมันก็พอมันเป็นไร่ของเราอ่ะเราสามารถลุยได้เลยย่ำเหยียบเต็มที่ เดินครับผม
ค่ะพี่เติ้ลคะแล้วความโดดเด่นของหนังเรื่องนี้มันมีอะไรบ้างยังไงบ้างคะหนูอยากรู้
ส่วนตัวผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ผมอยากเอาคนดูเข้าไปอยู่อีกในโลกหนึ่งเพราะหนังเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อที่เขาคิดว่า มันอาจจะไม่มีอยู่จริงหรืออาจจะมีอยู่ก็ได้แล้วเราไม่รู้พาคนดูไปไปเจอว่าแบบมันมีเรื่องแปลกๆเรื่องอย่างนู้นเกิดขึ้นนะเออแล้วถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยต้องเข้าไปในสถานการณ์ที่มันเป็นอย่างนี้เขาควรจะแบบเอาตัวรอดใช้อยู่กับมันยังไงประมาณนั้นครับผม
คือง่ายๆทำเรื่องไม่จริงอ่ะ ให้เป็นเรื่องจริงได้อ่ะ
คนดูเชื่อแล้วก็อินไปกับมัน
นี่คือการสร้างหนังการทำหนังสุดยอด
สุดยอด
นะคะ
เอ่อ inspire มันเริ่มมาจากที่ผมได้ดูข่าวครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเออ เป็นเกี่ยวกับพระที่ทำผิดศีลผิดอะไรอย่างเงี้ยครับมาแล้วก็อยากรู้ว่าทำไม ถึงแบบว่ามีเรื่องนี้เกิดอยู่ในเหตุการณ์แบบในสังคมไทยทำไมคนยังแบบว่านับนับเขาเรียกว่านับถืออยู่คนยังมีความเชื่อศรัทธากับไอ้เกี่ยวกับศาสนาอยู่ใช่ก็เลยอยากแบบว่ามาลองทำดูว่า ทำไมกันนะทำไมคนถึงยังนับถืออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้เวลานานไหมครับกับการคิดหนังเรื่องนี้
เขียนบทนะครับคืนเดียวครับ
คืนเดียวอีก
แล้วอีกแล้วค่ะพี่กล้วย
เราเจอเด็กเทพอีกแล้ว
ไม่หมายถึงว่าแบบไอเดียบางทีมันจะผุดขึ้นมาภายในคืนเดียวมันจะปุ๊บแล้วก็ระเบิด
One Night Miracle ที่บอกคืนเดียวเท่านั้น
สุดยอด
ใช่ครับ
โอเค ต่อเลย
ค่ะพี่มดหนุ่มอยากถามพี่มดว่าอยากรู้ว่าค่ะว่าหนังเรื่องนี้มีอะไรที่แบบโดดเด่นยังไง บอกหน่อยได้ไหมคะ
ก็คงเป็นความแอคชั่นของจองหนังแล้วก็ความ long take ที่เราใส่เข้าไปในเรื่องฮะ
ค่ะพี่มด long take นี่มันเป็นยังไงที่พี่พูดมาเมื่อกี้หนูอยากรู้ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะคะ
คือการถ่าย long take เนี่ยคือการถ่ายแบบ take เดียวยาวๆเลย สองสาม นาทีฮะแต่ว่าถ้าเราพลาดทีนึงเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ reset ใหม่หมดเลยซึ่งมันยากฮะแบบว่ามัน มันต้องแข่งกับเวลาแข่งอะไรพวกนี้ฮะครับผม แอคชั่นนักศึกษาบางทีมันก็ยากถ้าคนอื่นเขาคิดประมาณนี้แล้วก็อยากลองทำดู
ประสบการณ์ก็คือ เหมือนเราจ่ายเงินหนึ่งก้อนไปนะฮะเพื่อไปเรียนคอร์สทำหนังแอคชั่นที่เราถ่ายเองกำกับเองจัดไฟเองหานักแสดงเอง แล้วก็จัดคิวบูเองครับผมเป็นการเหมือนแบบเรียนคอร์สใหญ่ที่แบบว่าเราได้ทำเองทั้งหมดเลยลงไปทำแบบลงมือทำเองอะครับผม
ประสบการณ์คือทำเองทุกอย่าง
ประสบการณ์จริง
รับรองทำเป็นถูกต้องประสบการณ์จริง
เรียกว่ามีอะไรใส่หมดเลย มีอะไรคือใส่ให้ทุกอย่างเลย
ใส่หมดเลยค่ะทุกคน
โอ้โหคือคิดตั้งแต่ปีหนึ่งสองสามสี่ที่เราได้ความรู้มาเนี่ยจับยัดไปเลย
ใช่มีอะไรยัดไปให้หมดเลยที่เรามี
เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของผมนะครับเพราะว่าพูดถึงการกำกับเนี่ยผมก็ไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนรู้สึกว่าได้อะไรกับตรงนี้เยอะมากพอสมควรแล้วก็มี ปรับแก้ไขมีคำแนะนำอะไรที่ดีมากมายมากเลยครับผม
มัน มันคือเขาเรียกอะไรเป็นทัศนคติของเราเราใหม่เลย เราต้องรู้จักการอดทน ต้องรู้จักการวางแผนสำรองต่างๆ นานาอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันมันไม่ได้ปุ๊บปั๊บอย่างที่เราต้องการเหมือนกับช่วงปีหนึ่งปีสองที่เราเอ้ยจะถ่ายแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องต้องคำนึงถึงหลาย ๆ อย่างครับผมประมาณนี้
แรกเลยเรื่องภาษาครับ คือปกติก็ได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่ว่าเราอาจจะยังไม่มั่นใจในการเข้าไปคุยกับฝรั่ง แต่พอหน้าที่มันบีบอะครับ เราต้องแบบอ่ะคุยไปเลย สุดท้ายเขาก็เออเข้าใจเขาเข้าใจเราเราเข้าใจเขาทุกอย่างมันเลยออกมาได้อย่างที่อยากทำครับ
ก็ต้องฝากน้องเด็กหกสี่นะครับ ก็คือพี่ว่าถ้าเราชอบอะไรอ่ะเราเรียนในจุดนั้นดีกว่า แล้วสาขาเนี้ยพี่แนะนำว่ามันมากสนุกได้ทำอะไรได้ลองเอง คือทฤษฎีกับปฏิบัติพอๆกันเลย สนุกเท่ากันหมดประมาณนี้เลยน้อง
เลว่าจะเข้าหรือว่าไม่เข้าดีก็เข้าเลย ได้ทำแน่นอนไม่ว่าจะอะไรหรือว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยคือได้ทำทุกอย่างครับ ทุกอย่างคือประสบการณ์ที่ดีสี่ปีคือทำต้องทำตั้งแต่ปีหนึ่งเลยครับ ทุก ๆ อย่าง
อย่างแรกก็เชิญชวนครับผมอ่ามหาวิทยาลัยเราคณะเราสาขาเราก็เปิดให้โอกาสต้อนรับเต็มที่ให้โอกาสเด็กๆ อยากทำอะไรหนังสิบเรื่องก็คือเขาแบบไม่มีกฎตายตัวเลยนะ เราอยากทำอะไร เรามีความคิดอะไร เราขายไอเดียเราไปให้สุดเราเชื่อว่ามันทำได้ก็มันจะทำได้แบบว่าหนังของเติ้ลก็ดูแล้วว่าตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ้ยเราจะทำได้หรอต้องมาปลูกไร่ข้าวโพดมาสร้างนู่นสร้างนี่แต่แบบเออเรากล้าทำมันเรากล้าลุยเรากล้าไปกับมันมันก็จะออกมาตามที่เราพยายามได้ครับผม
สุด
ครับผมก็ภาพยนตร์นะสนุกฮะประสบการณ์ก็เก็บได้ตามหนังที่เราทำนี่แหละ ก็ให้มาลองฮะมันสนุกฮะครับผม
ครับก็น้องๆหกสี่นะครับคือใครที่สนใจเรียนภาพยนตร์หรือว่าเรารักการดูหนังอยากที่จะสนใจในการทำหนังก็ลองเข้ามาเรียนกันได้ฮะคือทางสาขาก็พร้อมๆที่จะ support น้องๆทุกคนครับผม
support เต็มที่
ใช่
โอ้
เป็นยังไงคะ support เต็มที่ได้ยินไหมคะพี่กล้วย
พี่ชอบมากเลย นี่ผู้กำกับของเราต้องบอกพูดน้อยนะ แต่พอพูดมาคำนึงต่อยหนักมาก support เต็มที่ครับ โอเค เน้นนะครับ เรียนกับตัวจริง ประสบการณ์จริง สนุกกับมืออาชีพ
ค่ะพี่กล้วยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของคนที่มาชมอ่ะ
ใช่ไหมอย่างเราเราอะเนาะ
เขาพูดดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งแบบสามคำเด็ดๆอ่ะ โอ้โห
คือต้องบอกว่ามีแต่สามคำที่แบบเราเองเราฟังเรายังรู้สึกแบบ touch ใจอะ
ใช่ มันฟู มันฟู
ใจเรามันฟูขึ้นมา เลยค่ะทุกคน อันนี้เราเป็นพิธีกรเรายังฟังแล้วยังรู้สึกดีขนาดนี้
ถูกต้อง
แล้วคนที่เขาเป็นคนทำหนังขึ้นมาจริง
อ่าฮะ
ๆ เป็น production ที่อยู่ในนั้น จริง ๆ เขาจะต้องรู้สึกแบบใจฟูมากๆ แน่ๆ ถ้าได้ยินแล้วก็ได้ฟังไอ้สามคำที่ทุกคนพูดไป
ใช่ น้ำตาแทบไหล
เช็ดก่อนเช็ดก่อนน้ำตาคลอแล้ว
คือต้องบอกนะคะว่าเขาพูดดีแล้วให้กำลังใจทีมงานได้ดีมากๆนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่างานเพราะว่างานออกมาดีมากๆขนาดนี้ด้วยแหละ
ใช่
มันเลยเกิดคำพูดที่ดีๆ ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะพี่หนมอันนี้ครั้งที่สามนะ
ค่ะ ค่ะ
ฉายหนังครั้งที่สามยังอลังการยังยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย
ครั้งที่สาม ค่ะ งั้นต้องรอติดตามไหมฉายหนังครั้งหน้า
ครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่จะอลังการขนาดไหน แต่บอกก่อนเลยว่ามีแต่จะอลังการขึ้นไปเรื่อยๆ แน่นอนค่ะพี่กล้วย
แน่นอนพี่คิดแบบนั้นแน่นอนเพราะว่าหนึ่งก็อลังการสองอลังการโอ้โหมาครั้งที่สามนี่อย่างอลังการ
ก็คืองานนี้อลังการมีครบ แล้วก็แบบคุณภาพคือสุดๆ
ใช่ค่ะ ล้วนๆเลยนะคะ พี่ขนมคะ
ค่ะพี่กล้วย
โอ้โหนี่เราก็อยู่กันมาตลอดเลยนะเนี่ย
ตลอดงานเลยค่ะ
จนเนี่ยจนเนี่ยพอดูชอบดูนาฬิกา
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้วอ่ะเนี่ย
ตายแล้วเสียใจเลยกำลังสนุกเลยค่ะทุกคนแต่ว่าเนาะเราหมดเวลาแล้ว
ใช่ไหม หมดเวลาซึ่งไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพยายามเอาพี่ขนมมาเป็นพิธีกรร่วมกับพี่อีกบ่อยๆ
ยินดีมาก ๆ เลยค่ะพี่กล้วยทางพี่ขนมยินดีมากเลยค่ะ
นะคะฉะนั้นวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะพี่ขนมนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่กล้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
แถว อี พี หน้าเนี่ยน้องๆอ่ะต้องรอติดตามพวกเราแน่ๆแหละ
รอติดตามนะคะ อี พีหน้าจะเป็นอะไรจะเป็นยังไงต้องเราต้องรอติดตามใช่ค่ะ
เออ ไปเจอใคร คณะอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ
แต่ว่าเราจะมีเรื่องแบบตื่นเต้นให้ได้ดูกันอยู่ตลอดอยู่แล้วใช่ค่ะ
แน่นอนแน่นอน ฉะนั้นวันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะพี่กล้วยน่ารักและ
พี่ขนมเองค่ะ
ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันเจอกัน
ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน
I believe in you, I know you can do this อย่าเพิ่งกลัวไปก่อนประสบการณ์จะสั่งและสอนฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิด ชีวิตมีพรุ่งนี้ baby อย่าเพิ่งเตลิด มันจะเป็นยังไงให้เธอลองดูถ้ายังไม่ลองก็คงไม่รู้